ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันสุภาพร สลับศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขต1พรรคไทยสร้างไทยขออนุญาตอภิปรายตั้งข้อสังเกตระเบียบวาระการประชุมที่ 2.6 รับทราบรายงานผู้ตรวจสอบบัญชีและรายงานการเงินกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลโดยมีรายละเอียดอภิปรายดังนี้ประการแรกนะคะดิฉันรับทราบรายงานและไม่ติดใจในรายงานชุดนี้ และในฐานะที่ดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรกก็ยอมรับตรงๆนะคะว่ายังไม่คุ้นชื่อหรือรู้จักกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลในบทบาทอำนาจหน้าที่แต่พอได้เริ่มศึกษาก็เห็นว่ากองทุนพัฒนาน้ำบาดาลถือว่าเป็นองค์กรภาครัฐที่สำคัญมีบทบาทหน้าที่เป็นหน่วยงานเสริมเป็นแหล่งทุนเพื่อการศึกษาการวิจัยเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำบาดาลที่จะมีผลเชื่อมโยง กับทรัพยากรธรรมชาติอีกหลายแห่ง และมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ที่ห่างไกล ที่ชัดเจนเพราะดิฉันเชื่อว่าน้ำคือปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิตหลายพื้นที่นะคะในภาคอีสานก็ล้วนมีปัญหาเรื่องทรัพยากรน้ำทั้งน้ำดื่มนะคะน้ำเพื่อการอุปโภคนะคะบริโภคหรือน้ำเพื่อการเกษตรที่สำคัญนะคะทรัพยากรน้ำ นั้นไม่ใช่เพียงน้ำจากฟ้าคือน้ำฝนน้ำผิวดินจากแหล่งน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงหรือแม่น้ำลำน้ำต่างๆเท่านั้นแต่น้ำจากใต้ดินหรือที่เราเรียกว่าน้ำบาดาลก็มีความสำคัญไม่แพ้แหล่งน้ำอื่นๆเลยนะคะ ดังนั้นประเด็นแรกนะคะที่ดิฉันขอพูดก็คืออยากจะช่วยให้ เราช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจงานบทบาทหน้าที่ของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงให้กองทุนนี้ มีงบประมาณหรือมีแหล่งที่มาของรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะได้มาบริหารและทำภารกิจแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้นอันนี้คือข้อสังเกตประการแรกนะคะ ประการที่2ค่ะท่านประธานและคณะผู้ชี้แจงทุกท่านอย่างที่ฉันได้นำเรียนเบื้องต้นว่าดิฉันเป็นสสเขต1นะคะจังหวัดยโสธรซึ่งมีทั้งหมด3เขตและมีทั้งหมด9อำเภอ เมื่อดิฉันได้ศึกษาแผนที่ศักยภาพน้ำบาดาลจังหวัดยโสธรที่ได้รับการ กรุณาและก็อนุเคราะห์จากข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธรขออนุญาตเอ่ยนามนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงก็พบว่าจังหวัดยโสธรของดิฉันยังมีปัญหาน้ำ หายากหลายพื้นที่หลายอำเภอโดยเฉพาะเริงนกทาไทยเจริญกุดชุมทรายมูล4อำเภอนี้น้ำหายากปริมาณน้ำน้อยทั้งน้ำผิวดินใต้ดินเพราะฉะนั้นก็ยังคาดหวังว่าหากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลก็ดีกระทรวงทรัพยากรน้ำธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ดีหากท่านมีองค์ความรู้มีนวัตกรรมมีโครงการดีๆก็โปรดเมตตาเผยแพร่ให้ชาวจังหวัดยโสธรและจังหวัดอื่นๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องนี้ อย่างเช่นนะคะเมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ บ้านคำไผ่นะคะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะตำบลหนองหม้อไฟ มีปัญหาเรื่องน้ำนะคะประมาณ70หลังคาเรือนกว่า300ชีวิตนะคะต้องอาศัยนะคะรถน้ำนะคะ ไปส่งน้ำในพื้นที่เพื่อช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะและเมื่อดิฉันลงพื้นที่นะคะพี่น้องประชาชนนะคะก็ร้องเรียนปัญหาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่นอบต.เทศบาลนะคะหรืออบจ.ก็ช่วยกันเต็มที่แต่ยังมีข้อจำกัดนะคะมากมายทีเดียวเพราะอำเภอไซมูลนั้นน้ำผิวดินหายากน้ำใต้ดินน้ำบาดาลจุดที่เยอะก็ยังไม่กระจายและบางแห่งยังเป็นน้ำใต้ดินที่กร่อยเค็มไม่เหมาะแก่การอุปโภคบริโภคหรือการเกษตรก็ขออภิปรายเป็นข้อสังเกตและเป็นข้อบันทึกไว้นะคะประการที่3ค่ะท่านประธาน ขอตั้งข้อสังเกตไม่มั่นใจว่าจะสอดคล้องนะคะกับภารกิจหน้าที่ของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลจะดำเนินการสนับสนุนส่งเสริมได้หรือไม่นั่นก็คือปัญหาโลกร้อนและภัยแล้งดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลและหลายๆหน่วยงานให้ความสำคัญต่อนโยบายปลูกป่าและก็แน่นอนอยู่แล้วว่าป่านั้นการปลูกต้นไม้อาจจะไม่ยากนักแต่ถ้าปลูกแล้วต้นไม้จะรอดไหมจะมีน้ำหล่อเลี้ยงไหมซึ่งดิฉันก็เป็นลูก คนอีสานลูกบ้านนอกในพื้นที่อีสานเราจะมีดอนปู่ตามีป่าเล็กๆนะคะแทบหมู่บ้านทุกตำบล ราษฎรได้อาศัยป่าเหล่านี้เป็นแหล่งอาหารดำรงชีพนะคะบางครั้งก็เก็บเห็ดนะคะทุกวันนี้ดงป่าเล็กๆเหล่านี้เริ่มหายซึ่งสาเหตุหนึ่งก็มาจากภัยแล้งนะคะขาดแหล่งน้ำและองค์ความรู้ที่จะทำให้ป่าดงดอนดำรงความสมบูรณ์ชุ่มชื้นกลับคืนมาได้ซึ่งในมุมมองความคิดเห็นของดิฉันนะคะถ้าไม่ผิดหลักเกณฑ์หรือวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลดิฉันก็อยากจะเห็น งานวิจัยนะคะหรือโครงการต้นแบบนำน้ำบาดาลมาทำให้ผืนป่ากลับมาเขียวขจีเป็นโครงการต้นแบบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพัฒนาต่อยอดต่อไปถ้าไม่ผิดหลักเกณฑ์ของการใช้งบของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะคะ สุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ชี้แจงทุกท่านและท่านประธานที่ได้ให้ดิฉันได้อภิปรายตั้งข้อสังเกตขอบคุณท่านประธานมากค่ะ